ระบบ Connect ที่ทุกคนพูดถึงหรือเบื้องต้นในการเข้ามา น่าจะมีตอนที่สมัครเข้ามาตอนทำ เกณฑ์ต่างๆ ก่อนที่จะสมัครเข้ามาสำหรับหน่วยงานใหม่ นะครับ ก็จะรู้กันบ้างว่าต้องทำอะไรอย่างไงสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้มีเงื่อนไขในการผ่านขั้นตอนอย่างไรนะครับ ตัวระบบ Connect เป็นตัวที่ใช้กลางในการสื่อสารระหว่าง ตัวของผู้พิการและก็ หน่วยงานหรือทางพวกเราจะเรียกว่านจพนะครับ เรียกย่อๆว่านจพจะใช้ตัวระบบ Connect ตัวนี้เป็นสื่อกลางระหว่างการส่งรายงาน มาถึงกัน รวมทั้งตัวนี้เมื่อท่านส่งรายงานประจำเดือน หรือว่ารายงานรูปภาพหรือ SIP Photo Report หรือแม้แต่รายงานเกณฑ์ประเมินมาตรฐาน หรือว่า นจพพาทัวร์ที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมด 5 ขั้นตอน 5 เกณฑ์ในการทำนั้น บริษัทสามารถเข้าดูได้หมด บริษัทที่สนับสนุนการจ้างงานให้กับคนพิการ เราก็ใช้ระบบ Connect ตัวนี้ครับ เป็นตัวกลางในการสื่อสารกัน โดยที่พวกท่านไม่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ นะครับ ระบบ Connect ตามที่ท่านเห็นนะครับในหน้าจอณขณะนี้ นะครับ มันจะประกอบด้วยตัวแผ่นสีฟ้าที่มันสามารถเลื่อนข่าวสารต่างๆ อันนี้คือแบนเนอร์ในการประกาศข่าวสารต่างๆ ของตัว Connect นะครับ ส่วนทางด้านมุมซ้ายทางด้านบนนะครับ จะเป็นชื่อตัวระบบของตัวระบบนะครับ เป็นคือ SIF Connect นะครับ ส่วนมุมทางด้านขวามือจะเป็นเมนูอยู่ 2 ตัว นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นลงทะเบียนฝากประวัติ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ นะครับ ลงทะเบียนฝากประวัติลงชื่อเข้าใช้ใช้อย่างไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละขั้นตอนละขั้นตอนให้พวกท่านได้ทราบ ส่วนตัวข้างล่างนะครับ ใต้ตัวแบนเนอร์ที่โฆษณาอยู่ เลื่อนข่าวสารประกาศอยู่นี้ มันคือข่าวสารการประกาศข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ เมื่อท่านเลื่อนลงมานะครับ ท่านจะเห็นว่า มีข่าวประชาสัมพันธ์ ตอนนี้ที่ประชาสัมพันธ์ไปอยู่สดๆร้อนๆเลย ก็คือเรื่องประกาศรายชื่อหน่วยงานและคนพิการที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน เกณฑ์การประเมินต่างๆนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปมันก็จะเห็นจดหมาย นะครับ แจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็เป็นไฟล์ดาวน์โหลดว่าชื่อคนพิการและเกณฑ์การประเมิน นะครับ หน่วยงานผ่านเกณฑ์การประเมินหรือไม่เช็คได้จากตรงนี้ และรายชื่อของคนที่ติดสำรองระหว่างปี อันนี้เป็นตัวประกาศข่าวสารของเรา เพราะว่าตอนนี้พวกท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าถึงเข้าไปใช้ไปดูก็แค่ดู แล้วก็ ท่านจะได้ใช้ก็ในหลังจากที่แมทแล้วก็คือปีหน้า ประกาศข่าวสารประกาศอัตราที่ได้แมทท่านก็มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลย นะครับ ส่วนตัวที่2เป็นตัว dashboard dashboard ตัวนี้มันจะบอกเรื่องของการสนับสนุนโมเดล 10 บาท นะครับ ก็ชื่อคนพิการเอามา search ตรงนี้ได้นะครับ ว่าคนพิการท่านนั้นได้สนับสนุน โมเดล 10 บาทไปแล้วเท่าไหร่เป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ ก็พิมพ์ที่ชื่อเขาแล้วข้อมูลของเขาเขาก็จะขึ้นเฉพาะชื่อเขาเลยนะครับผมสามารถดูได้ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับ เมนูนี้ที่จริงจะไม่ค่อยอยากแนะนำ แต่ก็ต้องเรียนรู้ไว้นะครับ เมนูนี้เป็นเมนูดาวน์โหลดเอกสาร นะครับ มีใส่ไว้ 2 ไฟล์ด้วยกัน ไฟล์แรกคือฟอนต์ TH สารบัญ New นะครับ เป็นฟอนต์ที่ใช้เวลาเรา ใช้ทำสัญญาหรืออะไรต่างๆ แบบว่ามีส่งจดหมายส่งอะไรมา เราจะใช้ฟอนต์ไทยสารบัญ New ในเมื่อเครื่องท่านไม่มีท่านสามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้ หรือไปดาวน์โหลดใน font.com ก็มีให้ท่านอยู่นะครับ ส่วนตัวข้างล่างนะครับ ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่ง นะครับ เป็นหนังสือแจ้งสิทธิ์แจ้งสละสิทธิ์ของมาตรา 35 ในกรณีนี้สมมุติว่าคนพิการท่านทำไปแล้วได้แมทแล้ว นะครับ แล้วคนพิการวันหนึ่งเดินเข้ามาบอกท่านว่า เขาไม่อยากทำแล้ว เขาแจ้งด้วยเหตุผลต่างๆนานา เนาะ ว่าเขาเป็นอะไรถึงไม่อยากทำต่อ สามารถดาวน์โหลดได้จากตรงนี้เลยนะหนังสือแจ้งสละสิทธิ์ แต่ในการสละสิทธิ์ไม่ใช่อยู่ดีๆเดินมาแล้วบอก ไม่อยากทำงานแล้วผมบอกแล้ว เราจะต้องมีการสอบสวน มีการพูดคุยสอบถามว่าเป็นอะไรถึงไม่ทำต่อนะครับ เพราะว่าในการเปลี่ยนมันไม่ใช่แค่เดินมาบอกง่ายๆ แล้วก็เปลี่ยนปุ๊บแล้วก็จบ นะครับ มันจะต้องมีเชื่อมโยงไปถึงบริษัทที่เขาได้แมทเอกสารต่างๆ ที่ต้องไปยื่นกับจัดหางานอีก เพราะฉะนั้นพวกเราจะดูกันก่อนว่าเฮ้ยควรที่จะสละสิทธิ์หรือไม่นะครับ การสละสิทธิ์อีกอย่างหนึ่งที่เราจะไม่คุย แล้วเราจะไม่มีการพูดคุยซักถามเลยก็คือ 1 เรื่องของการติดยาเสพติด ถ้ามีเรื่องของการจะติดยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องลักเล็กขโมยน้อย ละเมิด ทางเพศ นะครับ กับเด็ก เพราะว่าที่สิ่งที่ผมพูดนี้เคยเกิดมาหมดแล้วนะครับ การละเมิดและล่วง ละเมิด ทางเพศเนี่ยของเด็กเป็นเด็กอนุบาลหรือเด็กนักเรียนชั้นประถมที่มีครูผู้ช่วย เป็นคนพิการผู้ชายนะครับ สามสิ่งเหล่านี้เราจะไม่สอบถาม นะครับเมื่อเรารู้เราทราบหน่วยงานแจ้งมา เพราะฉะนั้นหน่วยงานต้องเป็นหูเป็นตาให้อย่าปิดบังสิ่งที่ผิดเหล่านี้เมื่อแจ้งมา คนพิการต้องสละสิทธิ์ทันที ไม่มีข้อโต้แย้ง นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นคร่าวๆ รู้จักกันคร่าวๆว่าหน้าตัว Connect นั้นทำหน้าที่อะไรอย่างไรบ้าง นะครับ